สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกท่านนะครับ พบกับโจแจน อี พี ที่หนึ่งหกสี่ครับ วันนี้ได้ภาพมาหนึ่งชุดนะครับ มาให้พี่ๆได้แบ่งปันนะครับผม ชื่นชอบพระองค์ไหนสนใจพระองค์ไหนก็โทรมาปิดโทรมาสอบถามได้ ที่เบอร์ศูนย์แปดเก้านะครับนี่ฮะศูนย์แปดเก้านะครับ สองหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าห้านะครับ ก็มาดูพระองค์แรกเลยนะครับนะฮะพระองค์แรกครับ นี่ครับ รูปถ่ายหลังตะกรุดหลวงปู่ทวดปีศูนย์สองนะครับ อันนี้ปีศูนย์สองนะครับผม นี่ฮะพระหลวงปู่ทวดปีศูนย์สองครับ นี่ครับเป็นรูปถ่ายหลังตะกรุดนะครับ ตะกรุด สาม เค ครับผม นี่ครับ สวยเดิมๆเลี่ยมวินเทจเลี่ยมเก่าครับ นี่ดูการนี่ฮะเก่าไม่เก่านะครับ แล้วก็ยังสวยครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดนะครับ นี่ครับผม หลวงปู่ทวด นี่ฮะตะกรุด สาม เค ครับ ปีศูนย์สองนะครับ นี่ฮะรายการแรกเอาสามร้อยครับผมสามร้อยบาทครับ ไปรายการที่สองครับ อันนี้เป็นนี่ฮะ เป็นพระผงครับผงเนื้อว่านนะครับ ไม่ทราบที่นะครับนี่ฮะเนื้อว่านเก่ามากนี่นะครับ แห้งหดโอ้โหเก่าจริงนะครับนี่ฮะไม่ทราบที่นะครับ นี่ครับนี่ฮะร่องรอยการยุบการหดนะครับนี่ฮะนี่คือพระเนื้อว่านครับดูนะครับ แห้งแก๊กเลยนะฮะอันนี้ไม่ทราบเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ นี่ฮะเนื้อว่านเนื้ออ่าชัดมากครับโอ้ยแห้งจริงพระนี่ฮะแห้งมีความเป็นธรรมชาติและลอยลานนะครับ นี่ฮะนี่ครับพระแห้งลอยลานธรรมชาตินี่ฮะไม่ทราบที่นะครับ เก่าคลาสสิกนี่ฮะเอาสามร้อยครับผมรายการที่สองครับสามร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สามครับ รายการที่สามเอานี่ฮะพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จอันนี้ พระค่อนข้างเนื้อหาแบบแห้งๆแกร่งๆนี่ครับนี่ครับ ดูนะครับ นี่ครับ อืมเนื้อนี่สุดยอดเลยนะครับ นี่ฮะนี่ครับ นี่ฮะสมเด็จนะครับ นี่ครับ เก่านะครับ นี่เนื้อหาข้างเก่าๆเนี่ยนี่ครับ เอาเอาสามร้อยครับรายการที่สามสามร้อยบาทรายการที่สี่ครับ นี่เป็นพระพิมพ์พนมมือครับ เนื้อผงครับผงใบลานนะฮะเก่า นี่ครับ เนื้อผงผสมดินครับ นี่มวลสารนะครับ นี่มวลสารนะครับ นี่ครับเนื้อผงหรือเนื้อดินเนื้อผงผสมดินนะครับนี่ครับ นี่ครับ อือหือตามซอกมวลสารเห็นหมดเลยครับ นี่ฮะนี่ครับ นี่ครับไม่ทราบที่นะครับนี่ฮะสามร้อยบาทครับผม อ่ะรายการที่สี่ รายการที่ห้าครับ นี่ฮะ เหรียญพ่อท่านคิงครับ นี่ครับพ่อท่านคิงนะครับ อันนี้เป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญอ่า เหรียญทูลเกล้าครับเหรียญนี้นะครับ เป็นพระที่สภาพใช้มานะครับนี่ฮะพ่อท่านคิงนะครับ นี่ฮะแต่ก็ยังเห็นความนี่ฮะ ความคม ตรงสื่อนะครับนี่ครับ นี่ครับแล้วมีโค้ดด้วยครับนี่ฮะการต่อโค้ดนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวหนังสือคมนะครับ นี่ครับพ่อท่านคิงนะครับสภาพใช้นะครับนี่ ตัดด้านข้างนะครับ นี่ฮะเหรียญ ทูลเกล้านะครับ พ่อท่านคิงนี่เส้นครับ นี่เส้นแตกธรรมชาติ สวยเดิมครับตรงนี้ นี่ฮะ หูปิ้นนะครับนี่ครับพ่อท่านคิงนะครับ รายการที่ ห้าครับผม นี่ฮะเหรียญสภาพใช้มาแต่ก็ยัง เข้มขังอยู่นะครับนี่ครับ ก็ยังสวยอยู่นะครับเหรียญนี้นะครับ เอาแบ่งปันเลยนะครับเอา นี่ฮะ เอาเอาสามร้อยแล้วกันครับเอาสามร้อยพ่อท่านคิงนะครับสภาพใช้ ต่อไปรายการที่ ที่หกครับอ่ะนี่ฮะ ซุ้มกอครับมีขนมเปี๊ยะกับซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ฮะสององค์นะครับนี่ครับ นี่ฮะ สององค์นะครับนี่ครับมาอย่างนี้เลยนะครับ ให้ดูขนมเปี๊ยะก่อน นี่ครับขนมเปี๊ยะดูความแห้ง นี่ฮะความเก่าเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ดูนี่ฮะเห็นไหมครับ พิมพ์ใหญ่ครับซอกแขนลึกๆนี่ฮะโอ้โห ปีดเลยนะครับนี่ฮะสององค์ครับ สององค์เอาเอาห้าร้อยบาทครับผมสององค์นี้เอาห้าร้อยบาทครับรายการที่ ที่หกนะครับ ไปรายการที่เจ็ด นี่ครับ อันนี้พระสมเด็จนะครับ เนื้อหาแห้งๆนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ดูนะครับโอ้โหเนื้อ และมวลสารนะครับดูนะครับ นี่ครับผม ดูเนื้อหามวลสารนะครับนี่ครับ เนื้อ แห้งแก๊กเลยนะฮะนี่ฮะ เราดูด้านข้างนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับพระสมเด็จรายการที่เจ็ดนะครับนี่ครับเอาสามร้อยบาทครับผมอ่ะสามร้อยจัดไปครับ นี่ฮะ สามร้อยบาทครับรายการที่เจ็ด ต่อไปรายการที่แปดครับที่แปด แปดอันนี้เป็น นี่ฮะ พระ ขี่ปลาหมอ หรือปลาอะไรปลาจีนครับเนี่ย เป็นของ นี่ครับอุดล่างอุดบนครับ นี่ฮะ นี่ครับน่าจะเป็นพระของหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะครับนี่ครับ อุด ล่างแล้วก็อุดบนนี่ครับ นี่ฮะ น่าจะเป็นยุคต้นๆท่านนะครับนี่ครับ สวยเดิมครับนี่ครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ นี่ฮะ เอา เอาสามร้อยครับเอารายการที่แปดสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่เก้าเอาโหรายการที่เก้านี่เอาสมเด็จนี่ครับ สมเด็จรายการที่เก้านะครับนี่ครับ นี่ครับผม ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ ธรรมชาติของด้านหลังนะครับนี่ฮะ พระสมเด็จนะครับ รายการที่เก้านะครับดูเนื้อหานะครับเห็นไหม เนื้อเขาแกร่งนี่ครับเป็นธรรมชาติครับซอกแขนลึกๆนี่ฮะ แล้วก็นี่ครับเนื้อเขา แกร่ง นี่ครับ ด้านข้างนะครับ นี่ครับด้านหลังครับเห็นไหมครับ นี่นะครับรายการที่เก้านะครับสามร้อยครับผมนี่ครับสมเด็จครับ สวยงามมากครับ เอาสามร้อยบาทครับ ไปรายการที่สิบครับรายการที่สิบ นี่ฮะ อันนี้เป็น อ่าห้วยเขนครับหลวงพ่อเงินห้วยเขน นี่เป็นพิมพ์หน้าหนูเปล่าครับนี่พิมพ์เล็กหน้าหนูนะครับ นี่ฮะเนื้อแบบโอ้โหจี๊ดจ๊าดมากครับ นี่ครับใต้ฐาน นี่ฮะเรียมมาอย่างนี้เลยครับเขนหน้าหนูนะครับ นี่ฮะเอาสามร้อยครับผมเอาห้วยเขนหน้าหนูครับ สามร้อยบาท อันนี้ มาพร้อมกล่องเลยนะครับนี่ฮะ บ้านๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ฮะพร้อมกล่องกล่องเดิมๆครับ เป็นหลวงปู่เผือกวัดสาริโคนะครับเป็นเนื้อผงนะครับนี่ครับ สวยเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะเนื้อผงครับ กล่องนะครับ นี่ฮะหลวงปู่เผือกวัดสาริโคครับ นี่ฮะหลังยันนะครับ หรือว่าสวยเดิมๆครับ นี่เอาสามร้อยครับผม พระรูปเหมือนเนื้อผงหลวงปู่เผือกวัดสาริโคครับนี่ฮะ สามร้อยบาทครับนี่ครับโอ้โหพระสวยเดิมๆต้องจัดแล้วนะครับอยู่ในกล่องเดิมๆเลยนะครับ นี่ฮะ ปู่เผือกวัดสาริโคครับ โอ้โหรายการที่สิบเอ็ดรายการที่สิบสอง สิบสองเอานี่ฮะ นี่หลวงพ่อเงินครับพิมพ์ พิมพ์ขี้ตานะครับนี่ฮะพิมพ์ขี้ตาพระสภาพนี่ฮะความเก่านะครับ แต่พระน่าจะโดนล้างมาหน่อยครับนี่ฮะ นี่ครับตามซอกลึกๆก็ยังเห็นความเก่าอยู่ นี่ครับ ขี้ตานะครับนี่ฮะใต้ฐานนะครับร่องรอยความเก่านี่ฮะ เอาสามร้อยครับผมนี่ฮะพิมพ์ขี้ตา รายการที่ สิบสองนะครับสามร้อยบาทครับ นี่ฮะ ต่อไปรายการที่สิบสาม เอา นี่ดีกว่าครับ นี่ฮะหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยครับ ยุคต้นๆเลยนะครับ นี่ฮะ เนื้อดินนะครับ พ่อวัดโบสถ์น้อยพระกรุงเทพเนี่ยความเก่านะครับนี่ นี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นกดเหมือนโบสถ์เลยนะครับนี่ฮะ เอาสามร้อยแล้วกันครับหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยครับสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ สิบสี่ครับอันนี้เป็นพระ นี่ฮะพระ เนื้อผงครับแก่งมากแล้วขี่อะไรครับขี่เม่นขี่อะไรนะขี่หมูหรือขี่อะไรครับไม่รู้นะครับ เนี่ยเป็นพิมพ์โบราณนะครับ นี่ฮะ ดูเนื้อนะครับเขาแกร่งหนึกนุ่มครับแกร่งมากนะครับนี่ฮะ เนื้อผงนะครับโอ้สุด ให้เป็นผงพุทธคุณครับนี่ฮะขี่ นี่ครับ เป็นรูปหมูหรือรูปอะไรไม่แน่ใจนะครับเนี่ย หรือรูปเสือไม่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 ชัดนะครับไม่แน่ใจนะครับนี่ฮะ นี่ครับ เนื้อหาเก่ามากครับนี่ฮะ นี่ฮะรายการที่สิบสี่นะครับเนื้อผง นี่ฮะลองแคปรูปหาข้อมูลได้นะครับนี่เอาเอาสามร้อยแล้วกันครับนี่ครับสามร้อยรายการที่สิบสี่ ต่อไปรายการที่สิบห้าครับ สิบห้านี่เป็น นี่ฮะ พระเนื้อผงคุกลากครับองค์นี้นะครับ องค์นี้นี่ฮะจี๊ดเลยนะครับ นี่ครับดู ดูผงนะครับผสม คุกลักองค์เล็กๆนะครับเป็นปิดตานะครับนี่ฮะน่ารักมาก นี่ครับ โอ้โหแล้ว สุดๆเลยนะครับพระองค์นี้เราเลี่ยมมาอย่างนี้นะครับนี่ฮะเลี่ยมเก็บเลยนะครับ นี่ครับไม่ทราบที่นะครับเอาสี่ร้อยบาทครับรายการที่สิบห้านะครับ สี่ร้อยบาท อันนี้เป็นอ่า ไอ พระพิฆเนศครับ นี่ฮะอันนี้น่าจะเป็นหล่อน่าจะออกวัดแขกครับผม นี่ฮะ เนื้อหาเขาค่อนข้างแบบ ดูนะครับเป็นหล่อโบราณครับ เนื้อหาแบบโอ้สวยงามครับนี่วัดแขกนะครับวัดแขก นี่ฮะพระพิฆเนศ นี่ครับ ผู้ที่ ชื่นชมหรือ ชอบศึกษาพระพิฆเนศนะครับ นี่ครับวัดแขกนะครับ หรือสะสมนะครับได้หมดเลยครับพระ พิฆเนศนี่คือ เป็นพระเทพแห่งความสำเร็จนะครับนี่ครับ เอาสี่ร้อยบาทนะครับนี่ฮะ นี่ครับ สวยเดิมครับผม นี่ฮะพระพิฆเนศหล่อโบราณออกวัดแขกนะครับ หรือวัดพราหมณ์นะครับผมนี่ฮะ สี่ร้อยบาทครับวัดพราหมณ์ ต่อไปรายการที่ สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดอันนี้หลวงปู่ทวดครับเนื้อว่านนะฮะเนื้อว่านนี่พิมพ์นี่ฮะมีอยู่สององค์นะครับได้มาสององค์ครับบ้านๆนะดูองค์แรกนะครับ นี่ฮะ อือแห่งแก๊กเลยนะฮะนี่ฮะปู่ทวดองค์ไม่ใหญ่นะน่ารัก อันนี้อีกองค์ครับเป็นเนื้อว่านนะครับนี่ครับ โอ้ สุดๆครับนี่ฮะ หลวงปู่ทวดนะครับ นี่ฮะด้านหลังด้านหลัง ด้านหลังก็เขียนว่าวัดอะไรไม่แน่ใจครับนี่จังหวัดตรังนะครับตรัง นี่ครับ แล้วอีกองค์นะครับองค์ก็หลังเรียบนะครับนี่ฮะ นี่ครับหลังเรียบมีรอยลานด้วยนะครับนี่ฮะเนื้อว่านครับแห้งๆเงี้ย จัดไปครับหลวงปู่ทวดสององค์นี้ครับรายการที่เจ็ดนะครับคู่นี้ฮะ คู่นี้เอา เอาห้าร้อยบาทครับผมจัดไปครับหลวงปู่ทวด แพ็คคู่น่ารักมากครับห้าร้อยบาท ไปรายการที่สิบแปด สิบแปดเอานี่สักองค์ครับ นี่ฮะ หลวงพ่อเงินครับนี่ครับ พิมพ์นิยมครับเนื้อหาแบบ ค่อนข้างโอ้โหจี๊ดจ๊าดจัดจ้านครับเนี่ย ริ้วจีวรลึกๆนะครับนี่ครับ ดูนะครับความ ตามซอกความเก่า นี่ฮะ มีร่องรอยริ้วจีวรครับลึกๆเงี้ย ใต้ฐานนะครับนี่ครับ อืมมีเห็นร่องรอยช่อไหมครับนี่ฮะ ชนวนช่อนะครับนี่ครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับ ล่ำบึกเลยนะครับอื นี่ฮะ คนตึ๊บเลยนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับรายการที่ สิบแปดครับนี่เอา เอาสี่ร้อยแล้วกันครับผมหลวงพ่อเงินครับ นี่ฮะ นี่ครับ สี่ร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเงิน นี่นะครับรายการที่สิบแปดสี่ร้อยบาท ไปรายการที่สิบเก้าครับ อ่ะ เหรียญหล่อพระพุทธ วัดพวงมาลัยนะครับหรือหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย นี่เป็นหล่อโลหะเก่า นี่ฮะดูเนื้อหาออก อมเหลืองเก่าๆนะครับนี่ครับตามซอกนะครับนี่ ความเก่าหลวงพ่อแก้วนะครับพิมพ์เล็กนะครับนี่ครับวัดพวงมาลัยพิมพ์เล็กนะครับ นี่ฮะ เก่าจริงครับ โอ้โหดูเนื้อหา นี่ฮะหล่อโบราณจริงๆ เป็นเหรียญหล่อครับสภาพน่ารักเลี่ยมสวยครับนี่ฮะ สี่ร้อยบาทครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับสี่ร้อยบาท รายการที่ยี่สิบต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ด นี่ครับ นี่ฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ อันนี้น่าจะเป็น นี่ฮะ พิมพ์นิยม นี่ครับ พิมพ์นิยมนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ความเก่า นี่ฮะ ร่องรอย ตาเป็นร่องกลีบเลยนะครับ นี่ฮะ ลึกๆริ้วจีวรนะครับ นี่ โอ้ยดู ตามซอกนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะ รายการที่ยี่สิบครับหลวงพ่อเงินครับ นี่ฮะ อืม สุดๆ นี่นะครับ นี่ครับ เอา เอาสามร้อยแล้วกันครับ เอาสามร้อยจัดไปครับหลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบนะครับ สามร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเอ็ดครับผม ยี่สิบเอ็ด เป็นหลวงปู่ทวดครับ เนื้อว่านเหมือนกันนะครับผม นี่ฮะ เนื้อว่านไม่ทราบที่นะครับ หลวงปู่ทวดนี้ ได้มาส่วนมากไม่ค่อยทราบที่ครับแต่เนื้อว่านเขานี่แห้ง เป็นธรรมชาติครับนี่ฮะ สวยงามครับเก่า แห้งเดิมๆเลยนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ แห้งไม่แห้งเกิดการ ลานขององค์พระนี่ฮะ นี่ฮะ ด้านข้างมี กระเทาะไปนิดๆครับ นี่ฮะ เกิดความเก่าครับ น่าจะกระเทาะมา กอดเลี่ยมนะครับ แล้วก็มาเลี่ยมนะครับผม นี่นะฮะ นี่ครับหลวงปู่ทวดครับ รายการยี่สิบเอ็ดอ่ะ เอาสามร้อยแล้วกันครับเอา จัดไปนะครับ สามร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเอานี่ครับผม นี่ฮะ เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับ นี่ครับ โอ้โห อักขระอื้อเลยนะฮะ นี่ฮะ รอยจานครับ นี่ครับ ความเก่านะครับ ดูครับ ตามซอกรอยจานนะครับ เห็นคราบฝุ่นคราบอะไรเกาะเต็มเลยครับ นี่ฮะ กิ่งคลองตะเคียนนะครับ ครับ ขี้ดินคราบความเก่านะครับ ด้านหลังนะครับ นี่คือใต้ฐานนะครับ ก็จะร่องรอยจานครับ แล้วก็นี่ฮะ นี่คือความเก่าครับ นี่ฮะ พระกิ่งคลองตะเคียนนะครับอุ้ย นี่ฮะ รอยย่นนะ ความเก่า เป็นธรรมชาติครับ กิ่งคลองตะเคียนครับ ดูครับ โอ้ คลาสสิกมากแล้วเก่าสวยเดิมเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ สี่ร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบสองกิ่งคลองตะเคียน ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามอ่ะ นี่ฮะ นี่ลูกค้า นี่ครับ หลุดจองนะครับ เป็นฤาษีเขามายอครับ นี่ฮะ เขามายอ นี่ครับ อย่างความ สวยงามครับ นี่ฮะ เขามายอ เก่าคลาสสิกของหล่อโบราณครับ นี่ฮะ นี่ครับผม ดูใต้ฐานนะครับ เขามายอครับ เอาสามร้อยบาทครับ เอา ฤาษีเขามายอนะครับ นี่ต้องจัดแล้วนะครับ ราคานี้ อุ้ย หายากสุดๆ รายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ครับ อันนี้เป็น พระเนื้อดินครับ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ นี่ฮะพระเนื้อดินเก่าครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นที่ไหนนะครับนี่ครับพี่ๆได้ทราบที่นะครับเนี่ย เนื้อดินปกโผย้อยลงมาอย่างนี้ฮะด้านหลังนะครับ เป็นร่องรอยนิ้วมือนะฮะ นี่ครับ กดลงไปด้วย เนี่ยธรรมชาติมากแล้วดินเก่าเก่ากึกเลยนะฮะ นี่นะครับ เป็นพิมพ์เหมือนคล้ายๆกับ สะดุ้งกลับครับนี่ฮะ นี่นะครับ นี่นะครับผม องค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทครับสะดุ้งกลับ พิมพ์เล็บมือ เนื้อดินนะครับสี่ร้อยบาท รายการที่ยี่สิบห้าครับนี่ฮะ นี่คืองบน้ำอ้อยฮะงบน้ำอ้อยพิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม งบน้ำอ้อยพิมพ์เล็กนี่ครับเก่าไม่เก่าดูก็ เลอะเลยนะครับนี่ความเก่าของสนิม เกาะ องค์พระนะครับนี่ครับ นี่ด้านข้างนะครับเห็นไหมร่องรอยประกบตะเข็บ นี่ครับนี่รอยช่อนะครับ นี่นะครับพิมพ์เล็กนะครับผม งบน้ำอ้อยเนื้อตะกั่วครับอ่ะ เก่าคลาสสิก โอ้สุดๆครับผม นี่ฮะ งบน้ำอ้อยนะครับเอาสี่ร้อยบาทครับรายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกครับ โอ้โหนี่เป็นพระสมเด็จครับนี่ฮะเนื้อหาค่อนข้างเก่ามาก นี่ฮะแล้วพระเนี่ยโอ้โหใช้มาครับ ตามสภาพนะครับนี่ตามรูปเลยนะครับนี่ฮะ ได้มาอย่างนี้เลยครับ นี่ครับจนไม่รู้ว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับนี่ครับ แล้วเนื้อหาเขานะครับนี่ โอ้ยสุดๆครับ นี่ฮะความเก่านะครับ ดูนะครับตามซอกนี่ฮะ นี่ครับลึกๆเห็นคราบความเก่าไหมครับนี่ครับ นี่ โอ้โหนี่ นี่ฮะ พระดูง่ายจริงครับน่ารักมากครับพระเก่าจริง นี่ฮะด้านหลังนะครับเห็นไหมครับคราบ ความเก่าคราบเป็นธรรมชาติมากครับนี่ครับ อือหือ ปี๊ดเลยนะครับ อ่ะ นี่ฮะ พระองค์นี้นะครับสมเด็จรายการที่ยี่สิบหกครับนี่ไม่รู้ว่าเป็น สมเด็จพิมพ์อะไรนะครับพิมพ์อะไร นี่ครับพี่ๆใดดูแล้วชอบนะครับ จัดไปครับยี่สิบหกครับขอขออนุญาตเปิดที่หกร้อยบาทครับ นี่ขออนุญาตเปิดที่หกร้อยบาทนะครับ นี่ฮะชอบยังไงก็ นี่ฮะโทรมาต่อรองกันได้นะครับนี่ครับ ขออนุญาตเปิดที่หกร้อยบาทนะครับนี่ฮะ เก่าจริงพระองค์นี้ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินครับ นี่ฮะหลวงพ่อเงินเนื้อหาค่อนข้างเก่าครับนี่ครับ นี่ครับเก่าจริงพระองค์นี้แล้วก็ใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูเลยครับความเก่า นี่ฮะ ดูจีวรลึกๆดูใบหน้านะครับนี่แล้วดูเนื้อหาครับ นี่ร่องรอยธรรมชาติขององค์พระนะครับนี่ครับ นี่ฮะถึงพระนะครับอายุเยอะอายุมากแล้วนะครับ นี่ฮะสะสมมาอายุมากก็ก็คือ อายุ เป็นร้อยร้อยปีนะครับ พระก็ต้องมี สึกลื่นมั่งเป็นธรรมชาติครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับผม โอ้พระสวยจริงองค์นี้ครับ นี่ฮะหลวงพ่อเงินนะครับรายการที่ ยี่สิบเจ็ดครับนี่ฮะ เนื้อเขาสวยจริงเนื้ออมเขียวเลยนะครับนี่ครับ นี่ฮะโอ้โห นี่ครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยบาทนะครับผมนี่ฮะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดครับ อันนี้ เป็นพระเนื้อผงครับไม่ทราบที่หลังแบบด้วยนะครับนี่ฮะ อันนี้เลี่ยมดูนะครับดูความ เลี่ยมเก่าไม่เก่านี่ฮะนี่ฮะ ดูนะครับ ดู นะครับความเก่าไม่เก่านะครับแล้วดูอายุ ของพลาสติกนะครับจนลานหมดแล้วครับแต่พระองค์นี้นะครับนี่ฮะเป็นเนื้อผงแล้วหลังแบบกดลงไปเนี่ยแล้วพระ แปะทองด้านหน้าครับเนื้อผงแล้วผงเก่าด้วยนะครับนี่ฮะ คลาสสิกครับนี่ฮะเก่า ผง เก่ามากนี่ฮะความเก่าดูครับตามซอกฮะองค์พระ นี่ฮะ โอ้พระองค์นี้นี่ นี่ฮะ สุดๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับผม รายการที่แปดนะครับโอ้โห นี่ฮะเก่าจริง เอาเอาห้าร้อยบาทครับขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่แปด รายการที่ยี่สิบเก้าครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเหรียญหล่อครับเหรียญหล่อ นี่นะฮะเหรียญหล่อเก่าเลยนะครับ พี่ๆได้ทราบที่ครับเหรียญหล่อนี้ฮะนี่ฮะ นี่ครับ ดูนะฮะ โอ้โหเหรียญ หล่อเก่า นี่ครับ นี่ครับธรรมชาติของเหรียญหล่อนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับดูนะครับ เป็นพระ อะไรไม่รู้ครับยืนเหมือนพระลีลานะครับเนี่ยลีลาจริงแต่เนื้อเขานี่โอ้โหสุดยอดเลยครับ เก่าจริงนี่ฮะ พระเหรียญหล่อเก่าครับรายการที่ ยี่สิบเก้าครับนี่ฮะ ไม่ทราบที่นะเอาขออนุญาตเปิดที่เอาเอาห้าร้อยบาทครับเอา ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่ สามสิบนะครับสามสิบอันนี้เป็น อ่าสมเด็จปกโพนะครับ รุ่นแช่น้ำมนต์หลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ฮะ นี่ครับ องค์นี้นะครับ สวยเดิมเลยนะครับนี่ฮะ ดูคราบความเก่าคราบน้ำมนต์ความเป็นธรรมชาตินะฮะ นี่ฮะยัง ยังให้เห็นความเก่าอยู่ครับนี่คือคราบน้ำมนต์นะครับนี่ฮะ ยุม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 ขึ้นมาเต็มเลยนะครับนี่ครับเขาเรียกว่าปกโพหกนะครับ นี่ฮะร่องรอยการบิด ยุบเอียงเป็นธรรมชาตินะฮะเนี่ย สวยเดิมครับผมนี่ คราบน้ำมนต์นะครับ ฝังอยู่ตามองค์พระนี่ฮะความเก่านะฮะ นี่นะครับสมเด็จปกโพหกนะครับ หลวงปู่โต๊ะ รุ่นแช่น้ำมนต์ครับรายการที่สามสิบอันนี้ขออนุญาตเปิดที่เจ็ดร้อยบาทนะครับผม เจ็ดร้อยบาท รายการที่สามสิบเอ็ดครับ อันนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับอ่ะ นี่ครับ พระองค์นี้สวยงามมากแล้วเนื้ออมเขียวสวยเดิมๆเลยครับเนี่ยเลี่ยมมาอย่างนี้นะฮะ ดูนะครับเห็นไหมครับ โอ้โหเนื้อความเก่า ดูนะครับ ริ้วจีวรนะครับนี่ฮะ แล้วดูเนื้อความเก่าเห็นไหมครับนี่ นี่นะฮะ ตามซอก นี่ครับตามซอกนะครับความเก่าของเขานี่ฮะ นี่ครับ นี่ เราดูนะครับ นี่ครับโอ้โห สุดๆครับใต้ฐานนะครับใต้ฐานก็เป็นรอยช่อแล้วก็ รอยตกแต่ง ความเก่านะฮะนี่ฮะ เนื้อแบบอมเขียวเลยนะฮะ สวยเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะหลวงปู่หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ฮะสวยเดิมๆครับขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับหลวงพ่อเงิน ต่อไปรายการที่สามสิบสองรายการสุดท้ายครับนี่ครับ อันนี้เป็นพระชัยอยุธยานะครับนี่ฮะ เนื้อหาค่อนข้างเก่าหน่อยนะครับพระชัยอยุธยานี่ฮะ แล้วเนื้อเขานี้โอ้โหสุดๆใต้ฐานเป็นดินไทยนะครับดินไทยนะฮะ ไม่ใช่ดินต่างประเทศนะครับดินไทยนะครับ นี่ ดินไทยแล้วเนื้อเขานี่โอ้โห จี๊ดมากครับนี่ฮะ ดูเนื้อนะครับ นี่คือพระชัยอยุธยานะครับนี่ฮะ นี่ครับ พระชัยอยุธยานะครับดูนะครับดูความเก่านะครับ นี่ฮะความเก่าแล้วเนื้อเขาเนี่ยพระหนักมากครับแล้วมีความหนา นี่ฮะ นี่ฮะคือความเก่าครับ พระชัยนะครับ ยุคอยุธยานะครับนี่ครับ โอ้สุดๆครับนี่ฮะ ดูด้านหน้านะครับเห็นไหมความเก่า ตามซอก โอ้เกินคำบรรยายนะครับพระองค์นี้นะครับนี่ฮะ ดูนะครับดินไทยนะครับดูดินไทยครับเห็นไหมครับ ดินละเอียดเหมือน เหมือนดินพระขุนแผนบ้านกลางเลยนะครับเนี่ย โอ้ดินแบบ นี่ฮะเก่าจริงนี่ครับ นี่ฮะดินเป็นชั้นๆโอ้ดิน สวยงามมากครับนี่ครับพระชัยครับ พระชัยอยุธยานะโอ้โหแล้วสวยจริงนะครับพิมพ์ หน้าตักก็ประมาณสักนิ้ว นิ้วนิ้วกว่านิ้วครึ่งนี่ครับประมาณนี้ฮะนี่ นี่ครับบ้านๆครับหนาครับพระหนามากครับนี่ฮะ แล้วพระหนักด้วยครับ หนักอึ๋งเลยนะนี่ฮะ อันนี้นะครับขออนุญาตเปิดที่หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับนี่ครับ นี่ครับผมพี่ๆใดดูแล้วชอบนะครับก็ จัดไปครับก็ประมาณนี้ครับ หากชื่นชอบภาพไหนนะครับสนใจภาพไหนก็อย่าลืม โทรมาสอบถามหรือโทรมาปิดกันก็ได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม